ค่ะวันนี้นะคะไอซ์นะคะจะพามาดูรีวิวนะคะ รุ่น XLT นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบรถยนต์สีแดงนะคะ ต้องการแต่งสไตล์แบบนี้นะคะ ก็คือ แบบสไตล์ออฟโรดนะคะ เดี๋ยวมาชมรีวิวกันดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้นะคะไอซ์แต่งให้ลูกค้าเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะรุ่น XLT นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 889,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะถึงจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แต่ว่าลูกค้านะคะแต่งออฟโรดนะคะ พร้อมลุยมากเลยนะคะ อันนี้นะคะคือ กันชนหน้านะคะเป็นพระเอกของเราเลยนะคะ ก็คือเป็นชุดแต่ง HAMER นะคะ เป็นเหล็กนะคะ พร้อมกาดยกสูงนะคะ ค่ะแล้วก็มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะสองห่วงนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ เพิ่มมาให้ด้วยนะคะ อีกดวงหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านข้างล่างนะคะ ก็จะมีแท้งให้ด้วยนะคะ คือลูกค้าสามารถขับลุยนะคะ พื้นได้ทุกพื้นเลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ ตรงนี้ไอเปลี่ยนเป็นกระจังหน้ามัดแตงนะคะ เป็นสีเงินให้นะคะ เพิ่มความสวยให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ มาให้ด้วยนะคะ 3 จุดนะคะ ตรงกระจังนะคะ ค่ะ ส่วน ตรงไฟนะคะ ก็คือใส่ข้อไฟหน้านะคะ เพิ่มไปให้นะคะ จะเป็นสี ดำด้านนะคะ ค่ะ ส่วนด้านบนฝากระโปรงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สกู๊ปนะคะ ทรงแรดนะคะ ตอนนี้เป็นที่นิยมมากเลยนะคะ จะเป็นหน้าใหญ่นะคะ ก็เพิ่มความออฟโรดนะคะ แล้วก็สวยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ตัดกับสีดำด้านนะคะ ที่เราไอซ์แต่งให้กับลูกค้านะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างของคันนี้นะคะ อันนี้นะคะ ติดเป็น snorkel ให้ด้วยนะคะ ลูกค้านะคะ เป็น snorkel แล้วก็ส่วนซุ้มล้อนะคะ อันนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ พร้อมหมุดนะคะ ซึ่งโค้งรับกับกระจังหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ เซตด้านหน้าเรียบร้อยเลย แล้วก็แม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็ก USA Design นะคะ ก็คือเป็นแม็กขอบ 16 นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยที่ลูกค้าเห็นอาจจะเป็นดูใหญ่เพราะว่าหน้ายางนะคะ ไอใส่เป็นหน้ายางขนาดใหญ่ให้นะคะ เป็น 265/70 นะคะ R16 เนาะ ก็เป็นยางของ Hankook นะคะ ยางตัวนี้นะคะสามารถนะคะขับได้ทุกสภาพพื้นผิวนะคะ ลูกค้าไปเข้าป่านะคะ หรือว่าพื้นถนนเรียบนะคะ ก็เหมาะมากเลยค่ะ ส่วน อันนี้นะคะก็จะเป็นลายสติกเกอร์นะคะ ลายสติกเกอร์ อันนี้ออกแบบได้นะคะ ลูกค้าอยากใส่แบบไหนนะคะ แจ้งไอได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนาะตรงที่จับประตูนะคะ ไอก็ใส่ ครอบกันรอยไปให้นะคะ เวลาลูกค้าใช้งานเนาะตัวมือเราอาจจะมีเล็บมีอะไรเงี้ย ก็จะได้ไม่เป็นรอยเกี่ยวกับตัวรถนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ราวหลังคาค่ะ อันนี้ใส่เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวกันสาดนะคะ มีคำว่า Ranger ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ บันไดข้างนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นบันไดข้าง HAMER นะคะ HAMER เป็นอันนี้ก็จะเป็นเหล็กเหมือนกันนะคะทำจากเหล็กแข็งแรงมากค่ะ นอกจากความสวยงามความแข็งแรง แล้วก็ยังเป็นแบรนด์ HAMER นะคะ เป็นที่นิยมด้วย ใช่เข้ากับแนวออฟโรดนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้างข้างหลังนะคะ roll bar นะคะ จะเป็นของ Outlander นะคะ เซตด้านหลังอาจจะแต่งเป็นของ Outlander นะคะ อันนี้เป็น roll bar เหล็กเนาะ ถ้าเวลาลูกค้าเข้าป่าหรือว่าขนของอะค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือลูกค้าผูกนะคะ เอาเชือกผูกอะค่ะ เพราะว่ามันมีตัวไว้สำหรับมัดนะคะ คือใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็สวยงามด้วย ค่ะ ค่ะ ด้านท้ายของเรานะคะ ก็คือไฟท้ายนะคะ คู่หลังนะคะ เราเปลี่ยนเป็นไฟท้าย LED นะคะ โคมสีดำนะคะ สไตล์ออฟโรดอเมริกันให้กับลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ ส่วนฝากระโปรงนะคะ ก็จะเป็น ตัวมีคำว่า Ford นะคะ นูนขึ้นมาเนาะเป็นกาดหลังข้างหลังนะคะ ก็คือเพิ่มความออฟโรดให้กับตัวรถนะคะ เป็นสีแดงตัดกับสีดำด้านนะคะ แล้วก็ กันชนท้ายนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เซ็นเซอร์นะคะ รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์อยู่แล้วก็คือติดนะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ เป็นของ Outlander นะคะ เป็นเหล็กนะคะ แล้วก็มีห่วงลากจูงมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นสีแดงนะคะ เข้ากับตัวรถมากค่ะ 2 ห่วงนะคะ ค่ะสำหรับชุดแต่งนะคะที่ลูกค้าเห็นในคลิปนี้นะคะ ไอก็มีรับประกันจากทางศูนย์นะคะ อันนี้ไอติดตั้งนะคะ ที่ศูนย์ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ถ้าลูกค้านะคะชนนะคะหรือว่าอะไรนะคะ ประกันนะคะเคลมให้ทุกชิ้นนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถยนต์ฟอร์ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดนะคะ ก็ติดต่อไอซ์มาได้นะคะตามที่อยู่ที่ขึ้นให้นะคะ ไอซ์ก็จะมีดอกเบี้ยต่ำก็มีนะคะ ลูกค้าดอกเบี้ย 0%หรือว่าต้องการใช้เงินออกรถน้อยนะคะ หรือว่าอยากได้ฟรีชุดแต่งนะคะยังไงก็ทักมาคุยกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มีติชมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะคะ ไอซ์ตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
Sorry ass DJ.
You can get.